แล้วนก็ไม่ินข่ากันก็ไม่ใส่หลายจานแต่ <c oughs> เพราะนวัเนีกิเดับลอยละเดี๋อแจะอีนังไปเข่าเนียวข้อเหนียวนิ่มมากผ <c oughs> สมไม่หอมแดงแวะ หอมแดงชีสสดซอยใส่หลักมะนาบีบไม่หอมแดงอยู่เลยแต่ว่าบมสส่มี่พริกสดใช่ขนมเหนียวนิ่มมาก

ทงงีทำง,งานสมมติเมือมม่อเมื่อหยุดแล้วพี่น้องทางบ้านบ่ได้ทำความสะอาดเนี่น่าห้องนอนนะปะป้าปงป้าโป่บ่ได้เปลี่ยนแล้วเป็นเดือนแล้วงานจนบันโกงบ้นเกิดร้านก็นบ่ได้ไปแต่ว่า มันตี่นี้ที่ผ่าพาอ่อใหญ่บอกว่าเธอเธอต้องหยุดนะว่าสันไปกินเลี่ยงกินเลี่ยมวันคริสต์มาสที่จริงมันคริสต์มาสนะเขาจัดเดือนหนาเขาจัดเดินาาดดนาแต่ว่า,อ,าอืมเรือเรือที่พ่อใหญ่เพิเ่นเฮดงานรับจอบเป็นพนักง,งานชั่วคราเนี่ยเขาจาัดให้พนักง,งานกินกันวันที่นี้ที่ผากินยูเทนนิลบาน์เลยนะยู่ มันจะเป็นสถานที่สถานที่นึงที่เขาเ็ดเอวไว้สำหรับกินเลี้ยงจัดจัดเลี้ยงเช่ไหมผู้ใดที่มีงานจัดเลี้ยงกินเลี้ยงกันก็จะไปที่นั่นแล้วก็จ่ายเงินจ right ่ายเงินให้กับสถานที enfin ่อย่างนี่นะนพี่น้องก็จะไปกินกันที่นั่นเพราะเนี่ยบอกว่าเธอต้องหยุดเธอต้องไปกินกระฉันบือซัดเราฟังเลยเธอลงไปเราไป แล้วก็บารูว่ามันขึมาจริงๆเดือนนานะจะไปกินเรื่องทั้งใดเพราะยังไปนั่งนะนี่นั่งถามแล้วเราก็ยังตอบมาได้ยังยบารูอ่ก็จะเป็นบ้านลูกสาวหรือบ้านลูกชายหรือจะไปทังใดก็บารูตอบมาได้ก็เลยว่างแผนอย่างได้ตอนนี้มันเป็นวันสำคัญของครอบครัว นิ่มแซ่บเนรอคะเนียนนิ่มเนี่ยคะแนีแ ไม่รู้ว่ากินปลายมเนยการแพทย์กำเริอบอีบอพี่นอ้องกินไปโหลดแนมันอยากเนอะแนมันมีให้กินขอ,องกินมากเลยขอ,องกินมาแต่หน่อยอยู่ดีสิมาแพร่อันนี้มาคัดเนี่ยขยันบอก่อยจับตัวไปก่อนเพราะว่านั่งแซ่ลำหอนแซ่ลำหอนแล้วก็ลังเมือกมันออก หมดจนหมดเลยมันก็เลยโบข่อยเหนียวโ่อยะตัวกัดก่อนเทไงอืมปลาสม้มส้มจนกลางมันอ่อนเบิดพี่นอ้องขาเลยส้มจนกลางมันอ่อนเบิดโอ้แสบชมดีขนาด ก à งมันอ่อนเบิดเขียวยำาได้เลย

กินข้าวเป็นกะละมังเลยเหรอเวจันเด่เนี่ยมันเสียบนาะพี่น้องเนาะกินยูดีมีแห้งกินให้อิ่มทันตัวกินเราก็กินให้อิ้มเดี๋ยวแต่พอได้จะกินไลยกินหน่อยความสุขไปความสุขมันข้าเนียวกล้องเนื่องไปกินได้ครึ่องเนื่องเลย แบบเดียว ừ, อืมจะอิ่มแล้วี่น้องะกิ ừ, นนี่อีกมือหนึ่งเลยกลับมาตอนแรกแค่กินบัได้หอไปกินยุลานอกม่ได้ก็ไปเห็เงานนี่คือเก่าเนาะเนาะเขางานใบสามบัได้หอไปกินกลลยุลานะเพราะว่ายุลานเขามีของให้กินอยู่ ของของข้าก็เก็บเอาไปกินของข้าอยู่บ้านไปทำง,ง่านกัไปกินอยู่ร้านเอา <c oughs> พ่อไปทำงานพ่อพอ,อินแล้วเก็บน้ำใช้อาบน้ำแล้วอาบน้ำแต่งตัวมันนี่เลยเชักพายด้เพร้านเช้าพายทำงานบ่มีไแล้วพี่น้องมี่หาตัวซีตัวหาตัวใซรเบิร์ดแล้วบ่มีไแล้วนั่นหนังหมู นั่งมูที่นั่งเฮ็ดเบอคอนเน,นี่ยังเหรอเนี่ยเหนียวเหนเหียวไหมถ้าเกิดว่าเอาไปทอดแล้อไปชัตเต้มันมัน,ม,นมันก็ะสีกอดมัได้แต่วานนี้เอาเขาไม่เขาแบบมันก็เล่ยนเนาะเนาะปั่มนั่อนองอย่างเลยก็นะคะไปละค่ะนี่นางแม่มาทัางทายเพียงหลังที่ชื่อเนาะค่ะเนาะ บริษัทไทยคลิปมาโดนแล้วบริษัทไทยคลิปตั้งระยะหนึงช่วงนี้บ่ค่อยบ่ค่อยมีเวลาเพราะวา่าอ่านหนังสือเยอสอบสังคมนั่งพี่นอ้อนแต่ถึงเวลาสอบสังคมแล้วจะต,ต้องสอบสังคมของนอร์เวย์เนาะค่ะเนะา,ปเปนะ,าะตอนแรกว่าสิสอบเป็นภาษาไทยกระตสินใจสอบเป็นภาษานอร์สเอาโดนพี่น,อน้องค่ะต้องจําเอาต้องจำเอา,อเ,อาเอาให้มันที่เดียวไปเลยนะคะเนาะคลิปนีบฝากไปคลิปนี้เด้อค่ะเด้อแ,แม่ก็มาพอเปนคลิปหนาเนาะค่ะะเนะาไปๆคะ่ะ